คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้อาจจะมีคำถามอย่างมากเกี่ยวกับท่าทีของสหรัฐต่อการเมืองในไทย พร้อมๆกับความสนใจของคนไทยที่มากขึ้นเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศของไทย ซึ่งเกี่ยวข้องกับสหรัฐนะคะ และวันนี้เองก็เพิ่งจะมีการจัดให้เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยพูดคุยกับผู้สื่อข่าวสดๆนะคะ ทางบรรณาธิการของ Thai PBS World คุณทิวลิปนาคสมภพเหล่าก็ไปร่วมงานนี้มาด้วยค่ะ คุณทิวลิปคะจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นไหมคะ ที่เอกอัครราชทูตสหรัฐจะจัด ไม่ใช่แถลงข่าวด้วย เป็นการตอบคำถามสื่อมวลชนสดๆ
ใช่
แล้วก็เป็นสื่อกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
น่าจะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ได้มีการ set agenda มาก่อนว่าจะแถลงเรื่องอะไร แล้วก็มีการให้ส่งคำถามไปล่วงหน้า แล้วก็มีให้ถามเพิ่มตอนท้ายด้วย เพราะฉะนั้นมีการแถลงนิดหน่อยเรื่องภารกิจของสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็พอจะทราบกันดีอยู่แล้ว ภารกิจสหรัฐในประเทศไทย แล้วก็ต่อด้วยการตอบคำถามเลย เป็นคำถามที่ส่งไปล่วงหน้า ซึ่งหัวข้อคำถามเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่เกินความคาดหมายค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความมั่นคง เกี่ยวกับการเมืองไทย สหรัฐจะมาตั้งฐานทัพในไทยหรือเปล่า มีความกลัวว่ารัฐบาลใหม่จะใกล้ชิดกับสหรัฐมากเกินไปไหม
ค่ะ
ซึ่งทูตก็ตอบทุกคำถาม มีการตอบแบบตอบจริงๆ และมีการตอบแบบที่ไม่ได้ตอบอะค่ะ
ค่ะเป็นลีลาในเชิงการทูตนะคะ
<laughs> เป็นลีลาลีลา คือ
ซึ่งหลายๆคำถามก็อาจจะเป็นคำถามที่ทูตอาจจะรู้สึกว่าเปราะบาง
ค่ะ ใช่
ลองยกตัวอย่างบางคำถามที่ผู้สื่อข่าวสนใจแล้วก็ถามทูตกันมากๆนะคะ
ก็จะมีอย่างเช่นเรื่องเอ่อมี ความคิดที่ว่าจะชอบพรรคไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือว่าจะสนิทกับรัฐบาลใหม่หรือเปล่า อันนี้ท่านทูตนะคะ ก็เลยบอกมาเลยบอกว่าสหรัฐเนี่ยไม่มี preference ก็คือไม่มีความชอบพรรคไหนหรือนักการเมืองไหนเป็นพิเศษ แล้วก็เขาสนใจเรื่องการได้เห็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง แล้วก็ ยืนยันว่าไม่มีการเจรจาหรือว่าหารือกับรัฐบาลไทย เรื่องการตั้งฐานทัพในไทย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ถูกถามมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวจากภาพที่เห็นนี้ไปกันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากค่ะ เรียกได้ว่าทุกสำนักนะคะ ทุกสำนักของแทบจะทุกสำนักของไทยสำนักหลัก แล้วก็รวมถึงสำนักข่าวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยด้วย อย่าง China News Asia บี บี ซี Nikkei อาซาฮีชิมบุน ซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปงานแถลงข่าวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทุกสื่อจะไปทุกงาน แต่งานนี้น่าจะครบที่สุดแล้วอะค่ะ ตั้งแต่เห็นมา
ก็ ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านรัฐบาลของไทยเราก็เห็นได้ชัดว่ามีคำถามพุ่งไปที่ทางสถานทูตสหรัฐแล้วก็ทางเอกอัครราชทูตสหรัฐถึงบทบาทของท่านอยู่อย่างเนืองๆนะคะแล้วทาง สถานทูตเนี่ยให้คุณทิวลิปก็น่าจะต้องให้คุณทิวลิปส่งคำถามไปก่อน คุณทิวลิปส่งคำถามอะไรไปคะ
คือเราก็มีคำถามเรื่องเอ่อที่มีชุดความคิดที่เชื่อว่ามีทฤษฎีสมคบคิดว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยต้องการจะโค่นล้มสถาบันของไทย หรือต้องการให้สถาบันของไทยสั่นคลอนนะคะ แน่นอนว่าตลอดการตอบคำถามเนี่ยก็จะมีการ ย้อนกลับไปพูดถึงความสัมพันธ์ที่มีกับไทยมา สองร้อย ปี พูดพูดหลายครั้งมากในตลอด หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บอกว่าไทยเนี่ยเป็นเพื่อน เป็นพันธมิตรที่สำคัญ แล้วก็ที่ผ่านมาทำงานมากับทุกรัฐบาล แล้วก็เลยพูดถึงว่าแม้แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็มีเชิญไปทำเนียบขาวมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา คือพยายามจะให้เห็นภาพว่าทำงานกับรัฐบาลจริงๆ ไม่ได้จะ prefer ใครเป็นพิเศษนะคะ แล้วพร้อมทั้งบอกว่าสหรัฐเนี่ยต้องการขยายความสัมพันธ์ทางด้านการค้า คือคราวนี้พูดถึงการค้าหลายครั้ง การค้าด้านการศึกษา การลงทุน แล้วก็ความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนสู่ประชาชนเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังคำถามดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Next one is from Thai P B S. Why do you think there are so often conspiracy theories alleging that the U S government wants to topple Thai institutions or somehow make Thailand unstable?
Um, look, obviously I can't speculate about others' motives. Um, what I can do is, again, be very clear. The United States did not interfere in the Thai election. There was absolutely no meddling. The United States wants Thailand to be stable and prosperous. And I think the last two hundred years of our engagement and the extraordinary engagement of today across so many different areas proves this. Thailand is a long-time ally and friend. You're a partner. Um, and I'll just reiterate that what I said earlier, which is I think that these conspiracy theories um, really do a disservice to the tens of millions of voters and other Thai people who participated in the last electoral process as um, election officials or poll watchers or in any other way that they participated.
เห็นได้ชัดว่าทูตก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้แทรกแซงการเลือกตั้งนะแล้วก็พูดถึงทฤษฎีของสมคบคิดที่คนไทยมักจะตั้งคำถามว่าสหรัฐเนี่ยมีบทบาท
ใช่ค่ะ
มาแทรกแซงการเมืองไทยหรือไม่นะคะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องคำว่าแทรกแซงเนี่ยทุกครั้งจะต้องตอบมาด้วยคำว่า disservice ก็คือประมาณว่าเป็นผลร้าย เป็นผลไม่ดีกับคนที่อยู่ในกระบวนการประชาธิปไตยของไทย แต่เนี้ยเป็นคำเดียวกับที่เจ้าหน้าที่สหรัฐพูดในการแถลงข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องตอบคำถามที่ไม่ตอบนะคะ อันนี้คือเป็นคำถามที่เกี่ยวกับที่ไทยเป็นเจ้าภาพการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการเรื่องเมียนมา เพราะว่ามีหลายสื่อเลยที่ถามนะคะว่าสหรัฐคิดเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
มีจุดยืนอย่างไร เราก็อยากถามเรื่องนี้เหมือนกัน ก็ตลอดระยะเวลาหนึ่งนาทีที่ตอบเรื่องนี้ เป็นการตอบแบบไม่มีคำตอบ
ค่ะ
เป็นการตอบที่ไม่ได้บอกว่าสหรัฐคิดอย่างไรเรื่องนี้นะคะ แต่บอกว่าก็รับรู้ว่ามีการประชุมนี้และไม่ใช่การริเริ่มของอาเซียน และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งต่อความพยายามของอาเซียน ในการจัดการกับวิกฤตนี้ แล้วก็เรียกร้องให้อาเซียนต้องให้รัฐบาลทหารของพม่าเนี่ยรับผิดชอบเรื่องนี้ และปฏิบัติตามฉันทามติ ห้า ข้อ แต่ก็ไม่ตอบค่ะว่าคิดอย่างไรกับเรื่องท่าทีของไทย ก็เลยมีโอกาสตอนช่วงท้ายถามย้ำไปอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐมีมุมมองหรือว่าคิดอย่างไรกับการที่ไทยจัดการประชุมครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวไปลองฟังคำตอบอีกรอบค่ะ
What I would say about the informal talks is, uh, you know, that I would encourage you to, you know, again, talk directly with the Ministry of Foreign Affairs about the talks and um, what happened in them. I would just emphasize our intention in the United States government and in this mission to um, continue to engage uh, with Thailand and with the rest of ASEAN and indeed with other partners.
ก็ย้ำกลับมาถึงจุดยืนที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐแล้วก็อาเซียนนะคะ ว่ายังไงก็ต้องหนุนความเป็นอาเซียนในการแก้ปัญหาเรื่องเมียนมา ซึ่งคุณทิวลิปก็มองว่าเป็นการตอบแบบไม่ไม่ได้ตอบตรงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนที่ถามไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าอยู่น่าจะต้องไปถามรัฐบาลอยู่นะ <laughs> น่าจะต้องไปถามกระทรวงต่างประเทศนะ ว่าจริงๆแล้วเขาคุยกันอะไรกันเรื่องนั้น แต่ก็ไม่ได้พูดว่าสหรัฐคิดอย่างไร แต่ก็มีการย้ำนะคะว่าเรื่องเมียนมาเนี่ยสหรัฐมองว่าเป็นความท้าทายของอาเซียน แล้วก็มองว่าอย่างไรเสียรัฐบาลทหารก็ต้องพาเมียนมากลับเข้าสู่เส้นทางประชาธิปไตย และก็ย้ำด้วยว่าสำหรับสหรัฐเนี่ยทุกอย่างเขาใช้คำว่า on the table ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะอยู่บนโต๊ะเจรจาเลย แล้วก็มาดูกันว่าจะมีอะไรที่มีคืบหน้าได้บ้าง มีหลายคำถามค่ะที่ท่านทูตเนี่ยตอบมาเลยว่า I cannot speculate on hypothetical situation ก็คือบอกว่าเป็นเป็นคำถามสมมุติอย่างเงี้ยสถานการณ์สมมุติฉันตอบไม่ได้ ฉันไม่สามารถตอบ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคำตอบที่ที่คิดว่ามันเป็นเรื่องคำตอบทางการทูตนะคะคุณณัฐฐาเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันเป็นเรื่องอ่อนไหวเนาะพอเป็นเรื่องคำถามสถานการณ์สมมุติเนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหาตามมาทีหลัง
ค่ะ
ก็เลยมีคำถามหลายคำถามที่ตอบแบบนี้ หนึ่งในนั้นก็คือคำถามที่มีว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยสหรัฐมองว่ามันยังเป็นกระบวนการประชาธิปไตยอยู่หรือเปล่า ท่านทูตก็เลยบอกว่าฉันตอบไม่ได้หรอก มันเป็นคำถามเรื่องสมมุติ คือมันยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ส่วนตัวคิดว่าเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผล
ก็ตรงไปตรงมานะคะ
<laughs> ตรงไปตรงมาใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคำถามน่าจะเกินครึ่งค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องความมั่นคง เรื่องเอ่อการเมืองนะคะท่านแต่ท่านทูตเองเนี่ยก็พยายามพูดว่าจริง ๆ แล้วความสัมพันธ์ของไทยกับสหรัฐเนี่ยมันมีหลายเรื่อง มันท่านเรียกว่าเป็น tapestry ก็คือเป็นเหมือนสิ่งทอที่มีอะไรหลายอย่างมาถักรวมกันนะคะมีความร่วมมือหลาย ๆ ด้านรวมกันค่ะ
ค่ะแล้วได้ย้ำถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอย่างไรก็จริงๆเป้าประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ก็คือการฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตใช่ไหมคะใกล้จะครบสองร้อยปีเต็มด้วย
ใช่ค่ะการมีการย้ำหลายครั้งมากว่า สองร้อย ปีเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราเป็นพันธมิตรต่อกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์หลายด้าน ทีนี้ความสัมพันธ์ด้านหนึ่งที่ท่านทูตย้ำหลายครั้งก็คือเรื่องการค้าที่อยากจะให้มีการขยายการแลกเปลี่ยนทางการค้า สินค้าไทยไปสหรัฐมากขึ้น สินค้าสหรัฐมาไทยมากขึ้น แล้วก็แลกเปลี่ยนบุคลากรทางด้านการศึกษาและนักเรียนให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเห็นว่าได้พูดถึงผลไม้ไทยด้วยที่น่าจะมีช่องทางในการส่งออกไปสหรัฐมากขึ้นด้วย
อันนี้เหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะ เพราะว่าที่พูดวันนี้เนี่ยพูดถึงส้มโอสองสามครั้งเลย เพราะท่านทูตบอกว่าเมื่อวานนี้เพิ่งจะไปดูการส่งออกส้มโอล็อตแรกของไทยไปอเมริกา แล้วก็บอกว่าท่านบอกว่าส่วนตัวเนี่ยท่านชอบ และบอกมาด้วยว่าท่านชอบทั้งสีขาวและสีแดง แสดงว่าลองมาหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่คนสหรัฐจะมีโอกาสได้ลองทานส้มโอของไทยค่ะ
ค่ะมีเสียงที่พูดตรงนี้ไหมคะเรื่องส้มโอเนี่ยค่ะ
โอ้ อันนี้ไม่ <laughs> คือจริงๆ แล้วเป็นพูดตอนท้ายๆนะคะ เป็นกิมมิคค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เอาเสียงตอนนี้มา
ค่ะแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ก็ได้เห็นภาพถึงทั้งเนื้อหาและก็การตอบคำถามของสื่อมวลชนในไทยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้สื่อไปรุมซักถามกันสดๆแบบนี้นะคะ
เรียกว่าเป็นกองทัพสื่อเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณทิวลิปมากค่ะ
ค่ะ